รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการศิลป์เสมอนะคะ ก็รายการที่จะพาทุกคนไปพบกับศิลปะในทุกๆวันอย่างสม่ำเสมอเลย แล้วก็พาทุกคนไปพบกับความสุขนะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยควรจะมีศิลปะในทุกๆวันของชีวิต ก่อนอื่นเลยนะคะ เตรียมตัวก่อนเรียนศิลปะเหมือนเดิมที่เราทำกันทุกครั้งเลยค่ะ คือคุณนัทจะชวนให้ทุกคนหลับตาแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบด้วยกันนะคะ เพื่อให้จิตใจเราปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ หลับตาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ยืดมือออกไปค่ะ ยืดออกไปสุดแขนเลย แล้วก็สะบัดมือ หมุนนะคะ หมุนมือตัวเอง หมุนช้าๆนะคะ กำแบ กำแบ ตอนแรกเนี่ยมือเราจะยังมือแบบขาวๆนะคะ กำแบบ่อยๆเนี่ย เลือดไหลเวียนมากขึ้น เราจะเห็นว่าเส้นเลือดเราเป็นสีแดงนะคะ เพราะว่าอะไร มีการฝึกยืดเส้นกล้ามเนื้อนะคะ ถ้ามีเสียงก๊อบแก๊บไม่เป็นไรนะคะ อ่า ยืดบิดแขนนะคะ แล้วก็ถ้ามีลูกบอล เราจับลูกบอลแล้วก็มาขยำ การฝึกกล้ามเนื้อมือเนี่ยจริงๆใช้ได้กับทุกวิชาไม่ใช่แค่ศิลปะเท่านั้นค่ะ ไม่ว่าเราจะวาดรูปหรือไม่ก็ตาม เพราะทำให้ร่างกายเราตื่นนะคะ ก็ไม่ง่วงแล้ว ที่สำคัญนอกจากจะเปิดหูเปิดตาแล้วนะคะ ขาดไม่ได้ค่ะ การเรียนศิลปะต้องเปิดใจรับรู้รับฟัง แล้วก็ไม่โดนตัดสินนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ยากหน่อยค่ะ แต่ว่าถึงจะยากก็เหมือนว่าเราพากันไปเที่ยวนะคะ ก็คือ หัวข้อเกี่ยวกับการนำเสนอ วิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับวัฒนธรรม ประเพณี โบราณสถาน และโบราณวัตถุของสากล รอบนี้ค่ะเราจะพาไปเจอนิยามของคำว่าโบราณสถานนะคะ ซึ่งสถาปัตยกรรมไม่ได้แปลว่าจะเป็นสิ่งที่โบราณเสมอไปนะคะ เรามาดูนิยาม อันนี้เป็นนิยามที่อยู่ในราชบัณฑิตยสถานด้วย แล้วก็บัญญัติไปในเอกสารของกรมศิลปากรด้วยนะคะ โบราณสถานหมายถึงสิ่งที่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ เช่นโบสถ์วิหารวัง ที่มีอายุมากกว่าหนึ่งร้อยปีขึ้นไปนะคะนี่เป็นกฎกติกาเลยเป็นอสังหาริมทรัพย์ซึ่งโดยอายุหรือโดยลักษณะแห่งการก่อสร้างโดยหลักฐานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอสังหาริมทรัพย์นั้นเป็นประโยชน์ในทางศิลปะประวัติศาสตร์หรือโบราณคดีนะคะทั้งนี้รวมถึงสถานที่ที่เป็นแหล่งโบราณคดีแหล่งประวัติศาสตร์และอุทยานประวัติศาสตร์ด้วยนะคะแน่นอนเอ่อพระบรมมหาราชวังเป็นโบราณสถานเนาะเรื่องสีเนี่ยอันนี้คือความเด่นของสถาปัตยกรรมแห่งเดียวแต่มีสีสันหลากหลายและวัตถุดิบหลากหลายวัสดุหลากหลายด้วยนะคะวัดพระเชตุพนนะตาแบบนี้นะคะกัมพูชาเป็นแบบนี้นะคะมาดูความหมายของโบราณวัตถุความต่างนะคะอันนี้ก็เป็นความหมายที่อยู่ในราชบัณฑิตยสถานด้วยแล้วก็เอกสารของกรมศิลปากรก็เขียนเรื่องโบราณวัตถุไว้อย่างนี้เหมือนกันคือสิ่งของโบราณที่เคลื่อนที่ได้ค่ะเช่นพระพุทธรูปเทวรูปศิลาจารึกมีอายุเก่ากว่าหนึ่งร้อยปีขึ้นไปนะคะนี่เป็นกฎกติกาเลยเป็นสังหาริมทรัพย์ที่เป็นของโบราณสังหานี่คือเคลื่อนที่ได้นะคะเอ่อไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์เกิดขึ้นตามธรรมชาติหรือที่เป็นส่วนใดส่วนหนึ่งของโบราณสถานซากมนุษย์หรือว่าเป็นเศษที่หักออกมาจากโบราณสถานก็ได้บางครั้งบอกว่าเป็นมือพระพุทธรูปอย่างเงี้ยค่ะหักออกมาอย่างเงี้ยจัดเป็นโบราณวัตถุนะคะเพราะมันไม่มีฐานแล้วเคลื่อนที่ได้นะคะคือต้องหนึ่งร้อยปีขึ้นไปเท่านั้นนะคะแล้วก็พิสูจน์แล้วว่ามันเป็นของเก่าจริงไม่ใช่เป็นของที่ทำปลอมขึ้นมาให้ดูเก่าเราจะพาไปดูโบราณวัตถุของอียิปต์นะคะอันนี้เป็นหน้าตาดูหนักมากคือเวลาเราพูดว่าเคลื่อนย้ายได้เนี่ยไม่ได้แปลว่ายกมือได้ด้วยคนเดียวนะคะอันนี้คือเป็น Egyptian Sphinx คือสฟิงซ์ของอียิปต์ซึ่งพบเจอเมื่อในปีหนึ่งเก้าหนึ่งสามนะคะคือหนักมากแต่ขนได้นะคะเป็นอายุน้ำหนักประมาณสิบห้าตันยังถือเป็นโบราณวัตถุอยู่ด้วยนะเพราะมันขนได้คือใช้เครนยกอะค่ะดึงสิบห้าตันไม่ใช่ว่ามือเราจะยกได้นะแต่ก็ยกได้อยู่ดีเพราะไม่ได้มีฐานติดอยู่กับพื้นนะคะอันนี้เป็นพาไปท่องเที่ยวเมืองจีนอีกแล้วนะคะก็เป็นกองทัพทหารนะคะของจีนนะคะซึ่งเป็นหุ่นทหารดินเผาของสุสานจินซีฮ่องเต้มีการค้นพบนะคะว่ามีในสุสานเนี่ยมีทหารอยู่เป็นพันๆหุ่นเลยซึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าคนไม่รู้เนี่ยแล้วเข้าไปอาจจะรู้สึกกลัวเพราะว่าอุ้ยเหมือนทหารจริงอะแล้วเวลาคนเขาปั้นเนี่ยค่ะช่างปั้นสมัยก่อนนี่เก่งมากเลยที่ไม่ได้ปั้นด้วยการหล่อแบบให้หน้าเหมือนกันทุกตัวนะคะพอเข้าไปดูในรายละเอียดของแต่ละคนไม่เหมือนกันเสมือนหนึ่งเป็นทหารจริงๆเลยที่เป็นคนน่ะเสื้อผ้าก็สลักอักษรที่ไม่เหมือนกันนะคะทีนี้อันนี้แอบมาลองดูว่านักโบราณคดีเนี่ยทำการแบ่งตัวอักษรในหุ่นแต่ละตัว เป็นสี่กลุ่มใหญ่ได้ นี่คือทหารที่มีเป็นพันๆตัวนะคะ กลุ่มที่หนึ่งมีตัวอักษรนำหน้าชื่อช่างทำหมายถึงว่าน่าจะเป็นสังกัดกรมวังของวังของทหารจินซีฮ่องเต้นะคะ กลุ่มที่สองมีตัวอักษรหน้าตาแบบนี้ ถ้าใครอ่านภาษาจีนออกนี่คุณนัทจะดีใจมาก แต่ต้องขออภัยด้วยว่าคุณนัทไม่เชี่ยวชาญภาษาจีนก็เลยไม่ทราบ แต่ว่าตรงนี้นะคะก็คือเป็นหน่วยงานช่างฝีมือนะคะ ก็คือเป็นแม่กองก่อสร้างฝ่ายขวาที่จะมีกองทัพหน้าตาแบบนี้เขาจะสลักไปที่ชื่อแต่ละคน กลุ่มที่สามนะคะมีชื่อเมืองนำหน้าชื่อช่าง หมายถึงว่าชื่อคนนี้มาจากเมืองนี้ พบว่ามีนายช่างจากเสียนหยางมากที่สุด เนื่องจากเป็นเมืองหลวงของแคว้นฉินนะคะ ก็เป็นที่รวมแหล่งฝีมือของผู้คนที่เก่งกาจมากมาย กลุ่มที่สี่ค่ะของของทหารจีนนะคะ ก็ลองดูลองดูภาพซูมเข้าไปดูใกล้ๆได้เลยว่า เขาจะมีการแกะสลักนะคะ ก็คือทำรอยขูดเข้าไปนะคะ ก็เป็นการสร้างรอยนะคะ ก็มีชื่อตัวบุคคลเพียงอย่างเดียว อันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ ก็อักษรเหล่านี้สามารถบอกข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้ดีอีกด้วย เช่น จารึกบนอาวุธสำริดระบุชื่อหลีปู่เหวย พร้อมปีการผลิตด้วย มีตั้งแต่ปี สองสองสี่สี่ ก่อนคริสตกาลถึง สองสามเจ็ด ก่อนคริสตกาลด้วยนะคะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่หลี่ปู่เหวย อัครเสนาบดีของแคว้นฉินกำลังครองอำนาจอยู่ นี่เป็นรายละเอียดทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจนะ เพราะว่าเราเจอหลักฐานประวัติศาสตร์ซึ่งดูเป็นของศิลปะแล้วเนี่ย มันคาบเกี่ยวค่ะ คาบเกี่ยวระหว่างนักโบราณคดีนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเกี่ยวกับหน่วยงานกรมศิลปกรมศิลปากรของประเทศนั้นๆด้วย เกี่ยวกับศิลปะด้วย แล้วก็เกี่ยวกับการเมืองการปกครองด้วย เพราะว่าเวลาเราเจอหลักฐานที่เกี่ยวกับการเมืองเนี่ย มันจะเข้าไปอยู่ในตำราเรียนที่เกี่ยวกับการปกครองเหมือนกันนะคะ ก็ใครที่สนใจการเมืองการปกครองจีน ประวัติศาสตร์จีน ศิลปะจีนเนี่ย ลองไปค้นเอกสารพวกนี้ดูก็จะได้ข้อมูลเยอะเลยนะคะเอ่อการค้นพบเนี่ยเพิ่งพบเมื่อประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เท่านั้นเอง เป็นที่ฮือฮามากทั่วโลกเลย เป็นข่าวใหญ่ดังทั่วโลกเลยนะคะ ที่มีคนไปขุดเจอตรงนี้ เมืองไทยเรานะคะ แน่นอนว่ามีเช่นกันค่ะ ที่พลาดไม่ได้เลยวัตถุโบราณนะคะ โบราณวัตถุ คือแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ซึ่งอยากให้ทุกคนไปดูนะคะ ก็อยู่ที่ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีนะคะ ห่างจากตัวจังหวัดไปทิศตะวันออกประมาณ หกสิบ กิโลเท่านั้นเองเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญมากๆแห่งหนึ่งของประเทศไทย ถ้านักศึกษาคนไหนเนี่ยเคยอ่านหนังสือสังคมใช่ไหมคะ ก็จะเห็นว่าเขาพูดถึงบ้านเชียงที่มีการปั้นนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณ ปัจจุบันเนี่ยนะคะ ราษฎรชาวบ้านเชียงถือว่ามีเชื้อสายลาวที่อพยพมาจากแขวงเชียงขวางประเทศลาวเมื่อ สองร้อย กว่าปีมาแล้วนะคะ คือตรงบ้านเชียงเนี่ยถ้านับย้อนนักโบราณคดีบอกว่าย้อนไปได้ถึง สี่พัน กว่าปี กว่า สี่พันสามร้อย ปีเลยทีเดียวนะคะแหล่งโบราณคดีบ้านเชียงค่ะ เป็นแหล่งทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่สำคัญของไทยนะคะ เป็นโบราณวัตถุและหลักฐานโบราณคดีประเภทต่างๆ ก็เป็นประจักษ์พยานค่ะว่าคนไทยเนี่ยมีมีมนุษย์อยู่แถวนี้เนี่ยมาตั้งรกรากนานมากแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งที่สำคัญของโลกนะคะ ก็อยู่รวมกันเป็นหมู่บ้าน มีชุมชนกสิกรรม มีหลักฐานการปลูกข้าวพึ่งพากัน มีพาหนะ มี มีภาชนะอะไรต่างๆแล้วก็มีพิธีการฝังศพด้วยแสดงว่าเป็นเป็นวัฒนธรรมอารยธรรมโบราณด้วยนะคะ คาบที่แล้วนะคะเราคุยกันเรื่องสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมที่ผูกพันกันอย่างขาดกันไม่ได้เลยนะคะที่เรานอกจากจะนิยามรอบนี้เรามานิยามโบราณสถานโบราณวัตถุใช่ไหมคะ ทวนความทรงจำกันได้ไหมคะว่าคราวที่แล้วเราเรียนอะไรไปนะ คราวที่แล้วเรามีวัฒนธรรม ประเพณีนะคะแล้วก็ความดีความงามนะคะ วัฒนธรรมเนี่ยหมายถึงอะไรหมายถึงลักษณะที่แสดงถึงความ เจริญงอกงามของสังคม ซึ่งความเจริญนั้นแสดงออกด้วยความระเบียบเรียบร้อย กลมเกลียวกันก้าวหน้าของชาติและศีลธรรมอันดีของประชาชน คำพวกนี้กว้างมากเหมือนที่คุณนัทบอกตลอดเลยว่าพอคำมันกว้างเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นคะแต่ละวัฒนธรรมไม่เหมือนกันนะคะ สวยของคนไทยแบบหนึ่งสวยเกาหลีแบบหนึ่งใช่ไหมคะสวยแบบอเมริกันแบบหนึ่งสวยของรัสเซียแบบหนึ่ง คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาชอบผู้หญิงตัวเล็กๆเตี้ยๆหน่อยเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบถ้าไปอยู่รัสเซียต้องสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงจะสวยนะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าคนอเมริกันอยากเป็นนางแบบเป็นโมเดลเนี่ยต้องสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนี้คือวัฒนธรรมค่านิยมทางความงามที่มันมากับวัฒนธรรมเหมือนกันนะ เวลาเราพูดว่าความเจริญความดีความงามเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นนามธรรมและคลุมเครือมากนะคะการที่เราจะเข้ากันได้หรือว่าศึกษาศิลปวัฒนธรรม ทัศนศิลป์สากลอย่างจริงจังเนี่ยเราต้องเข้าใจบริบท แล้วก็เงื่อนไขทางวัฒนธรรมของแต่ละประเทศเขาด้วยเนาะเวลาที่ต้องสื่อสารกันนะคะ ประเพณีนะคะก็สิ่งที่นิยมปฏิบัติสืบๆกันมาจนเป็นแบบแผนขนบธรรมเนียมหรือจารีตประเพณีก็ ประเพณีอาจจะเกี่ยวกับเทศกาลด้วยประเพณีลอยกระทงอย่างนี้เป็นต้นนะคะที่หลายประเทศก็ทำหรือว่างานที่ประเพณีสงกรานต์ก็ถือเป็นประเพณีที่ทำสืบเนื่องกันมายาวนานและมีหลายประเทศด้วยนะคะไม่ใช่แค่ไทยเนาะที่ลาวก็มีสงกรานต์นะคะที่ พม่าก็มีสงกรานต์นะคะประเทศเมียนมา ก็สิ่งเหล่านี้ก็สืบต่อกันมาแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สวยงามที่ที่สืบเนื่องมายาวนานเป็นร้อยปีแล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยวันนี้เราก็เรียนกันเรื่อง การวิพากษ์วิจารณ์นะคะการชื่นชมการดูโบราณสถานโบราณวัตถุ วิพากษ์แปลว่าพิจารณาตัดสินนะคะส่วนวิจารณ์แปลว่าแสดงความเห็นในงานวรรณกรรมหรือศิลปกรรมว่าดีหรือไม่ดีอย่างไรโดยพิจารณาอย่างละเอียดตามความรู้ให้ถูกหลักวิชานะคะการวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย ที่ยากที่สุดก็คือการว วิจารณ์โบราณสถานโบราณวัตถุ ระบอบธรรมเนียมประเพณีนี่แหละค่ะที่ยากที่สุดเลยเพราะอะไร เพราะว่ามีความละเอียดอ่อนทางวัฒนธรรมเพิ่มเติมขึ้นมาด้วย ลองคิดดูว่าวัฒนธรรมศิลปะ ประเพณีความดีความงามเนี่ยแต่ละประเทศมีไม่เหมือนกันใช่ไหมคะสมมุติเราเป็นคนไทยแล้วเราไม่มีความรู้เท่าไหร่หรือรู้แค่นิดเดียวรู้แค่นิดเดียวมีความรู้ทั้งหมดสิบแต่เรารู้แค่หนึ่งของประเทศญี่ปุ่นแต่เราไปเจอเพื่อนญี่ปุ่นเราไปบอกเขาว่าเธอฉันไม่ชอบ วัดบ้านเธออันนี้เลยมันไม่สวยนะมันไม่ดีนะ เราคิดว่าเพื่อนเขาจะโกรธเราไหมคะในความคิดที่เราเราไม่รู้แต่เราไปบอกเขาเลยว่าของเขาไม่ดีไม่สวย นี่แหละคือความละเอียดอ่อนเวลาที่เราจะ วิพากษ์วิจารณ์ วัฒนธรรมของต่างชาติและของสากลค่ะโดยเฉพาะกับมันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาให้ความนับถืออย่างสูงไม่ว่าจะเป็นโบราณสถานโบราณวัตถุเวลาเราวิจารณ์สิ่งต่างๆของประเทศเพื่อนบ้านมันมีความเปราะบางตรงนี้นักศึกษาต้องระวังมากๆโดยเฉพาะเวลาที่เราพูดกับเพื่อนต่างชาติหรือเวลาเราพูดในที่สาธารณะนะคะก็เกิดเป็นประเด็นทางการทูตขึ้นมาได้อันนี้คุณเนี่ยต้องเตือนไว้ก่อนค่ะเพื่อที่ว่าจะได้ป้องกันนะคะก็แน่นอนว่าก่อนจะพูดอะไรค่ะ พิจารณาองค์ประกอบให้ครบก่อนนะคะแล้วก็ศึกษาให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนนะคะการวิเคราะห์แน่นอนการพิจารณาองค์ประกอบต้องมีการคิดวิเคราะห์แล้วก็แยกแยะดูแล้วก็ดูข้อดีข้อด้อยข้อเสียด้วยนะคะซึ่งบางทีข้อดีข้อด้อยข้อเสียมันอาจจะมาจากเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปก็ได้อย่างเช่นเราบอกว่าวิหารเนี้ย สวยมากแต่เดินขึ้นไม่ได้เลย อาจจะเป็นข้อเสียในการไปถึงการไปเที่ยวเที่ยวไม่ได้แต่พอเรากลับไปดูเอกสารประวัติศาสตร์สมัยก่อนปรากฏว่าสมัยก่อนเขามีบันไดค่ะ แต่ว่าบันไดเนี่ยมันพังไปแล้วเพราะหน้าดินถล่มทำให้คนปัจจุบันไม่สามารถขึ้นไปตรงนี้ได้อันนี้เป็นข้อเสียที่สมัยนี้มันเสียแต่สมัยก่อนมันขึ้นได้อยู่เราต้องดูหลักฐานประวัติศาสตร์ประกอบด้วยอันนี้คือทำไมว่าคุณณถึงได้บอกว่าการวิพากษ์วิจารณ์โบราณสถานโบราณวัตถุถึงเป็นสิ่งที่ยากที่สุดนะคะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะดูในตรงนี้ได้เราต้องเหมือนนั่ง time machine ขึ้นเครื่องบินย้อนเวลากลับไปดูณจุดนั้นว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างณสถานการณ์นั้นๆที่เป็นปัจจัยแวดล้อมนะคะ อันนี้อย่าลืมนะคะอย่าลืมเด็ดขาดเลยนะคะการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับ วัฒนธรรมประเพณีโบราณสถานโบราณวัตถุของสากลเนี่ย การวิพากษ์วิจารณ์ ไม่ใช่การซุบซิบนินทากันว่าว้ายประเทศนี้สู้เราไม่ได้เลยเพราะว่าแบบ เราสวยที่สุดเลยอะไรเงี้ยคือเราเข้าใจว่าในบางบริบทนี่เป็นเรื่องความเปราะบางเช่นกันว่า ประเทศเราเราก็มีความภูมิใจของเราแต่มันไม่ได้แปลว่าพอเราภูมิใจในประเทศเราเนี่ยเราจะไปนินทาว่าประเทศนี้เขาสวยสู้เราไม่ได้นะหรือว่าเราไปประจานเขาว่าว้ายบ้านนี้แบบ ดูบ้านป่าเมืองเถื่อนไม่ดีเหมือนบ้านเราอย่างนั้นอย่างนี้หรือล้อเลียนเอาเขามาล้อเลียนในขณะที่ การโจมตีให้อับอายยุยงส่งเสริมหรือว่าทำให้คนอื่นเขารู้สึกไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดนะคะในการวิจารณ์ ทีนี้การวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีโบราณสถาน โบราณวัตถุของสากลเนี่ยนะคะก็จริงๆใช้หลักการเดียวกันกับการวิจารณ์ทัศนศิลป์สากลเลยนะคะคือการแสดงออกความคิดเห็นที่เป็นไปในเชิงติเพื่อก่อทำให้มันดีขึ้นได้อย่างไรอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อให้เขานำไปพัฒนาต่อยอดได้นะคะ และการวิพากษ์วิจารณ์งานทัศนศิลป์สากลเนี่ย เราประเมินคุณค่าในสามด้านค่ะซึ่งอันนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมอีกอันหนึ่งที่เราเคยคุยกันไปแล้วในคาบก่อนหน้านี้นะคะเช่นมีเรื่องความงามความงามคืออะไรดูแลสบายตาไหมนะคะสวยไหมรู้สึกละมุนต่อจิตใจทำให้จิตใจเราอ่อนโยนรู้สึกว่าเป็นสุนทรียะอันนี้ก็เป็นความงามนะคะ ซึ่ง งามอย่างไรถ้ามีสาระเนี่ยข้อสองนำไปสู่ข้อสองทั้งงามด้วยและมีสาระด้วยเนี่ย สาระนี่คือการประเมินคุณค่านะคะของผลงานแต่ละชิ้นว่าส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และจุดประสงค์ต่างๆในด้านจิตวิทยาจิตวิทยาหรือเปล่าให้อะไรกับผู้ชมบ้างนะคะถ้าเราจะวิจารณ์โบราณสถานต่างชาติเนี่ยเราต้องคำนวณแล้วว่า โบราณสถานแห่งนี้เนี่ยมีคุณค่ากับคนในประเทศเขาไหมนะคะข้อสามทีนี้มันมีสาระแล้วก็โยงมาข้อสามคือด้านอารมณ์ความรู้สึกนะคะ เราจะดูว่าโบราณสถานโบราณวัตถุเนี่ยให้พลังงานกับเราอย่างไรบ้าง สร้างความรู้สึกภายในจิตใจอย่างไรเช่นเราเดินเข้าไปในโบสถ์วิหารเนี่ยรู้สึกว่าศรัทธามากเลย เข้าไปแล้วทำสมาธิได้ เคยนะคะที่แบบว่าคนไทยเขาบอกว่าเข้าไปในถ้ำนี้เนี่ย เป็นถ้ำที่แบบสวยงามที่มีการวาดจิตรกรรมภายในถ้ำเป็นถ้ำหินงอกหินย้อยที่เข้าไปแล้วจะสามารถนั่งสมาธิได้อะไรเงี้ยคือถึงแม้ถ้ำนี้เนี่ยจะเป็นถ้ำที่ เกิดตามธรรมชาติเนาะแต่ข้างในมันมีจิตรกรรมที่คนไปสร้างไว้เนี่ยก็ถือว่าเราได้พลังงานจาก โบราณสถานแห่งนั้นแล้วนะคะก็สามารถวิจารณ์ได้ว่านี่มันเกิดทำให้เราเกิดความสงบสุขทำสมาธิทำงานได้อันนี้ก็สามารถนำมาต่อยอดคิดได้อีกต่างหากด้วยนะคะ อันนี้ย้อนกลับมาดูบทเรียนเดิมค่ะของเราที่เราเคยเรียนกันไปในคาบก่อนๆถ้ายังจำได้นะคะ ก็คุณแนทจะย้อนให้ดูว่ากระบวนการวิจารณ์งานศิลปะตามหลักการและวิธีการเป็นอย่างไรบ้างและห้าขั้นตอนเนี้ยค่ะเป็นขั้นตอนที่เราใช้เหมือนกันเลยค่ะในการวิจารณ์โบราณสถานโบราณวัตถุแล้วก็วิพากษ์เรื่องเกี่ยวกับ วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ อย่างแรกนะคะข้อแรกคือระบุข้อมูลผลงานให้ได้ก่อนนะคะแล้วก็ข้อสองคือพรรณนาผลงานนั้นว่ารูปลักษณ์หน้าตาเป็นยังไงสวยไม่สวยสีอะไร เป็นแบบไหนนะคะสูงตระหง่านขนาดแค่ไหนนะคะวิเคราะห์นะคะวิเคราะห์ว่า ภาพรวมอยู่ในประเภทไหน วิเคราะห์บริบทแวดล้อมตีความในบางกรณีนะคะว่าโบราณสถานโบราณวัตถุนั้นน่ะ มาเป็นชิ้นๆและมาโดยที่ไม่มีข้อมูลให้เราไม่มีสมุดมาด้วยนะคะ บางทีนักโบราณคดีเองค่ะการได้วัตถุมาหนึ่งชิ้นน่ะเขาไม่สามารถที่จะเดาได้ทันทีแล้วมันไม่ได้มาเป็นบางทีมากับสมุดก็จริงแต่เป็นภาษาที่อ่านไม่ออกนะคะทีนี้ นักโบราณคดีต้องทำอย่างไรให้รู้เขาต้องนำสิ่งนี้มาตีความแล้วก็เดาเองว่า ไม่ได้เดามั่วนะคะแต่หมายถึงว่าต้องเอามาอ้างอิงเอกสารที่ตัวเองมีว่าวัตถุนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะคะตีความเอา และสุดท้ายเนี่ยประเมินค่ะว่า วัตถุโบราณชิ้นนี้ โบราณสถานชิ้นนี้เนี่ยแห่งนี้เนี่ย มีคุณค่าต่อชุมชนและสังคมประเทศนั้นๆอย่างไรบ้างเช่นถ้าเป็นวิหารอย่างเช่นวาติกันอย่างเงี้ยค่ะมีคนอาศัยอยู่เป็นพันๆคนเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนเป็นแสนเป็นล้านทั่วโลกเนี่ยเพราะว่าคนนับถือศาสนาโรมันคาทอลิกเยอะมากเป็นล้านๆนะคะ นี่คือสถานที่มีคุณค่าทางจิตใจทางสังคมมากอันนี้คือการประเมินโดยที่เราเห็นชัดเจนมากเลยนะคะก็นี่คือตัวอย่างวิธีการคิดที่จะนำไปสู่การทำงานแบบนี้นะคะนี่ก็คือ ถ้าใครขี้เกียจอ่าน ก็ไปดูตารางลูกศรได้นะ ซึ่งลูกศรเนี่ยคุณจะพยายามติดไว้ในทุกๆคาบเลยนะคะ ก็ เวลาที่เราเริ่มที่จะงงว่าขั้นตอนไหนมันมาก่อน ขั้นตอนไหนมาหลังนะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ คุณนัทจะทำแบบนี้ทุกวันเลยเวลาที่เราเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ หรือต้องไปตรวจงานลูกศิษย์อย่างเงี้ย หรือเป็นการตัดสินงานประกวดอะไรก็แล้วแต่ หรือต้องตัดเกรดเนี่ย ก็จะมาดูแบบนี้นะคะ วิเคราะห์เอา ดูข้อมูลก่อน หน้าตาเป็นยังไง วิเคราะห์ผลงานตีความนะคะ แล้วก็ประเมินว่ามีคุณค่าแค่ไหนนะคะ ก็สามารถวิจารณ์ได้ ถ้าทำบ่อยๆ นักศึกษาจะไม่ต้องมานั่งท่องห้าข้อ แต่จะทำได้เลยเป็นอัตโนมัติ เราจะชินที่จะได้ทำแบบนี้ อันนี้มาให้ดูทัศนคติในการวิเคราะห์ วิพากษ์วิจารณ์ประเด็นเปราะบางที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีนะคะ ก็คุณสมบัติของนักวิจารณ์เนี่ย เหมือนกันเลยคล้ายกับคุณสมบัติของนักวิจารณ์ด้านทัศนศิลป์งานอื่นๆเลย จริงๆคุณสมบัติของนักวิจารณ์ก็เหมือนกันค่ะกับทุกๆอย่างที่เราสามารถประยุกต์ใช้ได้กับงานอื่นๆด้วย คือข้อหนึ่งคือต้องมีความรู้ กรณีนี้เนี่ยคือต้องรู้ด้านวัฒนธรรมประเพณีด้วย ข้อสองคือคุณต้องมีความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะด้วยนะคะ ข้อสามคือรู้เรื่องสุนทรียศาสตร์ รู้แง่มุมของความงาม ข้อสามเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่โยงกับทัศนธาตุที่เราคุยกัน เส้นสีจุดแสงแสงเงา ช่องว่างน้ำหนักอะไรแบบนี้ ข้อสี่ที่สำคัญก็คือว่าต้องมีความหนักแน่นค่ะ มีมุมมองที่กว้างขวาง แต่ว่าไม่คล้อยตามคนอื่นง่ายๆ ไม่ใช่ว่าเราเป็นนักวิจารณ์ แต่คนนี้พูดแบบนี้ก็ไปเชื่อเขา โดยที่เราไม่ดูเลยว่าคนนั้นมีหลักฐานอ้างอิงมั่นคงแค่ไหนนะคะ ข้อห้าค่ะ คือเราต้องกล้าแสดงออกให้เป็นไปตามหลักวิชาการที่เรารู้มาตามประสบการณ์ นั่นแปลว่าเป็นนักวิจารณ์ต้องใช้ประสบการณ์สั่งสมมากนะคะ ที่ไม่ได้ว่ารู้แค่นี้นิดหน่อยแล้วจะทำได้หมดทุกอย่าง เราต้องรู้โดยละเอียดนะคะ ถึงจะเป็นนักวิจารณ์ที่ดีได้ เอาล่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่นักศึกษาถามมาทุกคาบเลยค่ะ เขาถามว่าครูขานี่เรียนก็ยากแล้วหนูจะมีงานทำไหมคะอะไรเงี้ย นี่ก็ ครูเข้าใจนะคะในความกังวลเหล่านี้ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมีนะคะ บางคนก็ร่ำรวยจากอาชีพที่ใช้ทักษะ วิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะงานโบราณสถานโบราณวัตถุด้วยซ้ำนะคะ อาชีพที่ใช้ทักษะนี้เนี่ยก็อย่างแรกคือเป็นนักโบราณคดี อันนี้ต้องเรียนจบโบราณคดีมารู้ประวัติศาสตร์เป็นอย่างดี ต่อมาคือภัณฑารักษ์เป็นคนช่วยจัดนิทรรศการ ออกแบบนิทรรศการต่างๆ ที่เกี่ยวกับโบราณสถานโบราณวัตถุหรืองานศิลปะนะคะ บางคนบอกว่าอยากเที่ยวค่ะชอบไปหลายๆที่ ก็เป็นนักท่องเอ่อเป็นมัคคุเทศก์นำเที่ยวเป็นไกด์นะคะพาไปชมงาน โบราณสถานโบราณวัตถุที่ต่างๆ บางคนเนี่ยเที่ยวทั้งอาเซียนเลยนะคะก็บินตลอดเวลาก็สนุกนะคะชีวิตดีเลย หรือบางคนบอกว่าไม่อยากนำเที่ยวคนทั่วไปนะอยากเป็นพิธีกรรายการท่องเที่ยวโบราณสถานก็มีอาชีพนี้ก็มีรายการทีวีหรือทำเป็นยูทูบเบอร์เองก็มีนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะที่ เอ่อถ้าเกิดว่าชอบทำงานอยู่กับที่ที่เดียวนะคุณอาจจะอยากเป็นนักขายงานศิลปะก็ได้ที่ประจำอยู่แกลเลอรี่หนึ่งแห่ง ประจำอยู่พิพิธภัณฑ์หนึ่งแห่ง หรือบินไปขายงานที่ต่างๆ อันนี้ก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นอาชีพได้นะคะ อีกอาชีพหนึ่งที่ก็ได้เดินทางเยอะได้เห็นอะไรเยอะนะคะ เป็นนักคิดนักเขียน แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ อันนี้เนี่ย ใช้ความรู้ด้านเอ่อเรียกว่าวิชาการสูงมากนะคะ ก็เหมือนกับเป็นอาจารย์นั่นแหละนะคะ อันข้อสุดท้ายก็คือนักออกแบบนิทรรศการ แน่นอนว่านักออกแบบนิทรรศการก็จะทำงานร่วมมือกับภัณฑารักษ์นะคะ เวลาทำงานด้วยกัน อาชีพพวกนี้เนี่ยเกี่ยวข้องโยงกันหมดเลย แล้วก็สามารถประกอบอาชีพได้จริง ๆ ไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยครูแนทมันมีอาชีพนี้จริงเหรอมีนะคะ ในกรุงเทพก็มีหรือต่างจังหวัดก็มี เราจะเห็นเจ้าหน้าที่เหล่านี้เนี่ยกระจายอยู่ตามตามพิพิธภัณฑ์ของจังหวัดต่างๆทำหน้าที่เหล่านี้ด้วยดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าคุณชอบ งานด้านโบราณสถานโบราณวัตถุ แน่นอนก็มีอาชีพรองรับนะคะ ก็ไม่ต้องห่วงตรงนี้นะคะ อันนี้คุณแนทพาไปดูตัวอย่างบทความที่วิพากษ์วิจารณ์ อันนี้ก็ เราจะเห็นที่ที่เคยเอามาให้ดูแล้ว ก็มีตัวอย่างเช่นของสารคดีไลท์นะคะพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครเอ่ยหรือว่าศิลปวัฒนธรรมมติชน หรือโมเมนตัมอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าให้ครูแนทสาธิตการเตรียมงานเพื่อการวิจารณ์เนี่ย เดี๋ยวจะอาจจะเบื่อ อันนี้ก็ตารางก็เหมือนเดิม อันนี้ถ้าใครอยากดูย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะคะ ก็จะมีการวิคิดวิเคราะห์แยกแยะ ถ้าให้ลองหัดวิพากษ์วิจารณ์ เองตอนนี้ ครูแนทอยากรู้ว่านักศึกษาทำได้เองเลยไหมคะ สามารถคิดและปิ๊งออกเลยได้ไหมคะ หรือว่ายังไม่ได้ ให้เวลา คิดสิบวินาทีกับตัวเองนะคะ ว่าถ้าเกิดให้คิดเองเนี่ยลำดับขั้นตอนจะเป็นยังไงจำได้ไหมคะ มันมีประมาณห้าขั้นตอน เอาล่ะ ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณแนทจะพาไปดูนะคะ อันนี้เราย้อนกลับไปดูพวก นครวาติกันนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าให้คุณแนทวิจารณ์นะคะว่า เออเราจะวิพากษ์วิจารณ์วาติกันซึ่งเป็นศูนย์กลางศาสนาอิตาลีเนี่ย เขาใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยเรามีสิทธิวิจารณ์เขาไหมนะคะ ก็คือสร้างมาใหญ่มาก เก่าแก่มากด้วยนะคะ อันนี้ แต่ว่าในมุมของสังคมวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ หลายคนนะคะที่เป็นนักวิจารณ์เขาก็บอกว่า อิตาลีเนี่ยใช้งบประมาณมหาศาล สมัยก่อนเนี่ยความเหลื่อมล้ำทางสังคม ถ้าเราพูดในมุมของสังคมเนี่ยมีเยอะมาก เวลาเกณฑ์คนไปทำงานใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยอาจจะมีการเอาเปรียบแรงงานหรือเปล่า อันนี้นี่คือคำถามที่เขาตั้งมา ซึ่ง นักสังคมวิทยาหลายคนนะคะที่พูดเรื่องสิทธิ มนุษยชนหรือสิทธิของแรงงานเขาจะตั้งคำถามว่าอินเดียก็ตามวาติกันก็ตามเวลาที่ สร้างสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆอะค่ะ เอาคนทั่วไปไปทำงานให้ชนชั้นนำหรือคนรวยคนมีสตางค์คนมีอำนาจเนี่ย คนพวกนี้เนี่ยได้รับค่าแรงเหมาะสมไหมหรือว่าต้องพลีร่างกายต้องเสียสละตัวเองคือสมัยก่อนเขาจะมีค่านิยมที่ไม่เหมือนปัจจุบันเท่าไหร่เขาจะมองว่าการเสียสละตัวเองแม้กระทั่งต้องเสียชีวิตเพื่อการสร้างโบราณสถานใหญ่ๆนะคะ เป็นการสร้างสิ่งปลูกสร้างสถาปัตยกรรมใหญ่ๆเพื่อเทพเพื่อบูชาเทพแม้กระทั่งตายก็คุ้ม การตายเสียสละ การที่เราเสียชีวิตเพื่อเพื่อศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรทำ อันนี้เป็นค่านิยมของสมัยก่อน ซึ่งมันไม่ได้มีถูกมีผิดแต่มันเปลี่ยนไป ปัจจุบันนี้มีอะไรแบบนี้น้อยลงนะคะ การที่เราจะยอมเสียชีวิตหรือว่ายอมใช้แรงงานหนักๆเพื่อสิ่งปลูกสร้างใหญ่ๆ อันนี้คือข้อวิจารณ์ ซึ่ง เป็นคำวิจารณ์ที่มาพร้อมกับบริบททางวัฒนธรรม โดยที่เขาก็นักวิจารณ์ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ปฏิเสธค่ะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสวยงามจริงๆนะคะ แต่เขาตั้งคำถามเฉยๆ อันนี้ที่สุดท้ายที่คุณจะพาไปดูแล้วก็ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้ วัดน้ำใสที่เกียวโตประเทศญี่ปุ่น มันไม่ใช่วัดธรรมดานะคะ มันเป็นเหมือนเป็นวิหารขนาดใหญ่มหึมาเลยค่ะ ซึ่งทำด้วยไม้ เป็นสถาปัตยกรรมโบราณนะคะ ที่ยูเนสโกบันทึกให้วัดเนี่ยเป็นมรดกโลกค่ะ ยูเนสโก World Heritage Site ที่มาของวัดน้ำใสเกิดจากการที่วัดแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปีคศเจ็ดร้อยแปดสิบ เท่ากับว่าเปิดมาสร้างมาประมาณ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีแล้วนะคะ ก็คือมีแหล่งน้ำเกิดจากธรรมชาติจากน้ำตกโอโตวะขึ้นมาไหลผ่านตัววัด ก็คือเป็นน้ำบริสุทธิ์นะคะขึ้นมาแล้วก็คนก็แบบไปตักน้ำมาดื่มพอมันเป็นต้นเป็นตาน้ำเนี่ย มันเป็นที่ที่น่านั่งสมาธิมากเขาก็เลยไปสร้างวัดขนาดใหญ่ขึ้นที่นั่น ก็คือเป็นแหล่งชำระทั้งจิตใจและร่างกายว่างั้นดีกว่าทำให้มีความน่าเลื่อมใสขึ้นมา ก็เป็นไฮไลท์การท่องเที่ยวก็จะมีอาคารไม้ขนาดใหญ่นะคะ ตึกไม้นี้นะคะใหญ่สูงถึง สิบสาม เมตร แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเราดูอาคารเนี่ยใหญ่ขนาดนี้นะคะ อันนี้คือภาพของวัดน้ำใส ช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ ช่วงประมาณถ้าใครไปเกียวโตช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็จะเป็นใบไม้แดงแบบนี้เลย แล้วเวลาติดไฟเขาเขาเปิดไฟข้างในนะแสงสว่างเป็นสีส้มสวยมากนะคะ ก็ จะสังเกตว่าสถานที่ต่างๆที่เป็นโบราณวัตถุที่อยู่นานเป็นร้อยปีหรือพันปีเนี่ย ผู้สร้างเขาคำนวณไว้หมดแล้วค่ะว่าฤดูแต่ละฤดูเวลาเปลี่ยนผ่านใบไม้ผลิใบไม้ร่วง ร้อนหนาวเนี่ย สีสันของตึกอาคารเปลี่ยนไปสวยแบบไหนบ้างนะคะ อันนี้คือเป็นจุดชมใบไม้แดงที่ถือว่าสวยที่สุดในญี่ปุ่นแห่งหนึ่ง แล้วก็เป็นที่นิยมของคนไทยชอบไปเที่ยวด้วยนะคะ อันนี้ภายในวัดน้ำใสที่มีพระอยู่ยังมีทำพิธีให้น่าเลื่อมใสอย่างนี้จริงๆนะคะ อันนี้มุมพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ก็คนบางคนก็ชอบไปตั้งแต่เช้าเพื่อไปรอดูพระอาทิตย์ขึ้น แน่นอนว่ามีจิตรกรรมฝาผนังแล้วก็เป็นลักษณะ แบนๆนะคะ คือจิตรกรรมของญี่ปุ่นจีนไทยเนี่ยเหมือนกันเลยคือมีข้อที่เหมือนกันคือมันแบน มันจะไม่ใช่แบบเป็นนูนๆขึ้นมาเหมือนที่เคยที่คุณแอดเคยวาดให้ดูนะคะ อันนี้มุมต่างๆของวัดน้ำใสนะคะ จากมุมข้างหน้า มุมฝั่งตะวันตก คือหน้าตาอาจจะคล้ายๆกันเข้าได้หลายประตูมากนะคะ อันนี้เป็นหอกลาง คือหอหอภาพที่สามภาพซ้ายเนี่ยเป็นหอกลาง ภาพขวาเป็นหอกลาง แล้วก็ภาพซ้ายเป็นหอที่เรียกว่าซุยกุโดะหอ แล้วก็อันนี้หอที่เล็กหน่อยค่ะ เป็นหอเล็กหน่อยก็คือหอที่ห้า แล้วก็หอที่หกจะเป็นมุมที่เป็นเป็นมุมน้ำตกโอตาวะ เป็นน้ำตกที่คนเขาแบบว่าไปตักดื่มแล้วก็ขอพรกัน อันนี้คือเป็นความ ความสวยงามของตรงนี้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่า หลังจากดูสิ่งเหล่านี้ไปนะคะ ที่คุณแนทได้พาไปเที่ยวแล้วหลายที่มากๆนะคะ ตั้งแต่ไปวาติกันกันมาแล้ว ไปญี่ปุ่นกันมาแล้ว ไปดูที่อินเดียด้วยนะคะ ไปดูทัชมาฮาล แล้วก็ไปไทย แล้วก็มีกัมพูชาด้วยเนี่ย คุณแนทอยากจะถามคำถามนักศึกษาทุกคนว่า เราได้อะไรบ้างนะคะ จากการเรียนศิลปะทั้ง แปด ครั้งนะคะ ให้ลองคิดกับตัวเองนะคะ แล้วก็ กับคาบนี้นะคะ เราถามตัวเองว่าการเรียนทั้งหมด แปด คาบเนี่ย ถ้าให้ลอง ฝึกวิพากษ์วิจารณ์ วัฒนธรรมประเพณี โบราณสถานเนี่ย สามารถทำได้ไหม ทำได้แค่ไหนนะคะ แล้วก็อยากให้แต่ละคนเนี่ยนะคะ ลองคิดกับตัวเองค่ะว่า มุมมองที่มีต่อศิลปะของตัวเองเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปบ้างไหมมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้คิดกับตัวเองก็ได้ไม่ต้องตอบคุณแนทนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนอกเหนือจากที่เราได้เรียนรู้อะไรพวกนี้เนี่ย อยากให้ลองฝึกลงมือวาดรูปด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ถามตัวเองว่าถ้าเราชอบศิลปะ เราอยากสนุกอยากไปกับมันได้ไกลแค่ไหนนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดของวิชาทัศนศิลป์สากลนะคะ แต่ว่ารายการศิลป์เสมอของเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ยังมีอีกสองวิชาให้ติดตามค่ะ ก็คือนาฏศิลป์สากลนะคะ แล้วก็วิชาดนตรีสากลด้วยนะคะ ก็ขอให้ติดตามต่อๆไปสำหรับของครูแนทวันนี้เนี่ยก็หมดแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครอยากดูย้อนนะคะ อยากให้กลับไปดูย้อนได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ETV ไทย ดอท ที วี ค่ะ สวัสดีค่ะ